ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้อาหารเสริมเนี่ยมีเยอะมากเข้าโลกออนไลน์คลิกทีนึงเนี่ยก็จะขึ้นพรึดมาเต็มเลยคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าอันไหนเนี่ยควรจะกินหรือไม่ควรจะกินหรือว่าจะกินไม่กินเนี่ยต้องพิจารณาอะไรก่อนบ้าง
อืม ค่ะ อืมอืมจริงๆจริงๆถามว่าอาหารเสริมที่จะแบบเน้นช่วยในเรื่องของแบบเออเรื่องของเพศเลยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่อาจจะไม่ได้เรื่องของผู้หญิงอาจจะไม่ได้ชัดนะแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยเขาก็มีการวิจัยเหมือนกันนะคะในเรื่องของพวกตัวพวกกระชายดำอะไรพวกเนี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีตัวที่มันมีการผ่านอย.ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะว่าหลังจากที่ทานนะมันจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ อาๆๆค่ะ
อวัยวะเพศที่แข็งตัวมากขึ้นนะคะอืมทำให้จูเราแข็งขึ้นนะอันนี้สำหรับคนที่มีจูนะคะอืมเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทานได้นะคะก็ต้องเลือกอะค่ะว่าอันไหนที่มันปลอดภัยนะคะผ่านอย.นะคะมีการวิจัยรองรับเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางตัวเนี่ยเอ่อสมุนไพรบางตัวหรืออาหารเสริมบางตัวคือถ้าสมมติว่ามันไม่มีอย.หรือว่าไม่มีไม่มีการวิจัยรองรับมันก็ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะคะ
อือๆๆๆๆ ค่ะ รักคืออะไร